เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเซิร์ฟเมื่อวานเนี่ยที่ผมมาเล่นนะตอนนี้ก็ดูดิ บ้านผมเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่มีคน raid นะแต่ว่าบ้านพังของในบิวน่าจะไม่พอเนี่ย นี่ แล้วตอนนี้ก็มีบ้านเหลือนั่นก็คือบ้านแคมป์เราเดี๋ยวมาดูว่า จะมีของอะไรให้เราเล่นบ้าง อันนี้มีเซตกระดูกมีกลเบาลูกซอง และของทั่วไป นี่ ของก็มีแค่นี้แหละครับวันนี้ที่มีให้เราต่อยอดนะ บอกเลยว่าของจริง มาเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาฟาร์มให้ดูครับเริ่มต้นจากไอ้ปืนนี่เนี่ยปืนกลเบาแล้วก็เป็นเซิร์ฟวันที่3นะ นี่แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาฟาร์มของและจะแจกบ้านครับถ้าบ้านเรารวยๆนะ เดี๋ยวมาหาคนเล่นคนเดียวไม่ก็เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาแจกของกันแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปฟาร์มก่อนนะเพราะว่าของไม่มีเลย มา แต่ม้าผมก็ยังอยู่ในเซิร์ฟนี้เราก็จะฟาร์มสะดวกหน่อย ม้าเราก็วิ่งไวนะแป๊บเดียวก็ถึงละ เดี๋ยวจะไปดูแถวนี้ครับแถวไบโอเนี่ย เพราะว่าแคมป์เราก็อยู่แถวนี้ละ เดี๋ยวมาหาคนกันวันนี้ผมว่าคนน่าจะใช้ปืนหนักกันหมดละ มันก็เป็นเซิร์ฟวันที่3แล้วเนี่ย เราน่าจะได้ของดีๆมา นี่ไงเฮ้ย อยู่ดีๆก็ร่วงหนึ่งและมีคนฟาร์ม แล้ว ได้ component มาแต่ปืนก็มีแค่ปืนลูกซองเนี่ย เดี๋ยวถือว่ายังดี เฮ้ย และมีเสียงเท้ามาครับ ผมว่าคนเมื่อกี้ชัวร์เนี่ย นี่ไงโอ้โห จะมาเล่นเรามาดูของ เฮ้ยแล้วดูดิ ตอนนี้ผมได้ปืน FAMAS แล้ว จากที่เราใช้แค่ปืนกลเบาเนี่ยแต่ว่า ยิงมาได้แล้วไงไปปืน FAMAS แล้วเนี่ย อาจจะล่าได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าปืนก็แรง เดี๋ยวมาเก็บปืนก่อนนะเพราะว่าเราจะใช้แค่ FAMAS พอ ตอนนี้ก็มีกลเบา เดี๋ยวมาเก็บปืนแป๊บหนึ่ง หวังว่าบ้านผมจะรอดนะและดูสภาพบ้านดิอันนี้คือผมทำตั้งแต่วันแรกอ่ะและนี่คือวันที่3แล้วและบ้านยังอยู่ดี ของจริงครับ3วันแล้วบ้านยังรอด แสดงว่าไม่มีใครสนใจนะ เป็นบ้านแบบนี้เนี่ย แต่ว่าของก็ไม่ค่อยมี มีแค่แบบพวกลูกซองกลเบา มา แล้วเก็บไปครับของที่ยิงได้เมื่อกี้ แล้วก็ใช้ปืน FAMAS นะ นี่มาแล้ว และออกไปเลยครับ โอ้โหแล้วหันกลับว่ะ และเรียบร้อยครับตัวเปล่าเช่นเคยผมว่าแล้วก็ไปดีกว่านะ ผมว่าน่าจะไม่มีของละ มา เฮ้ย นี่ไง แล้วผมเจอบ้านแตกครับเอาดิ และของในบิวก็พอใช้ได้มีเหล็กด้วย เก็บมา นี่ดูดิ มี component อยากสวยครับเจอบ้านแตกอย่างนี้ แสดงว่าน่าจะเป็นคนที่เล่นแค่วันแรกเนี่ย แล้วปล่อยบ้านนะ วันนี้วันที่3บ้านก็พัง มาเก็บของมา ผมว่าเราไปทำแคมป์ได้เลยเนี่ย เราได้ของมา เดี๋ยวไปทำแคมป์แถวๆนี้นะ เราจะได้เล่นกัน นี่โอ้โหแล้วดูดิ มีเหล็กในเตากับไอ้ถ่านเนี่ย อย่างสวยครับ เดี๋ยวมาทำแถวนี้เลยครับแคมป์เรา และนี่คือบ้านผมเลยนะ เพราะว่าเรายังไม่มีบ้านไง เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแจกบ้านหลังนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าตอนที่ผมเล่นเสร็จของจะเยอะขนาดไหนนะ และเราก็จะมาแจกกัน แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนให้เราแจกหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็ต้องหาคนไทยครับ คนที่เล่นคนเดียวอะไรงี้ ไม่ก็ เล่นแบบไม่ค่อยมีของเดี๋ยวเราก็มาสุ่มหาแจกกัน แต่ตอนนี้ก็ต้องหาฟาร์มก่อนนะ ให้ได้ของดีๆ เมื่อกี้มีเสียงปืนในถ้ำครับ มา นี่ มีคนฟาร์มนะ และนี่ก็คือห้องฟ้า แล้วก็มีการ์ดม่วงอยู่ในถ้ำเมื่อกี้ อย่างนี้เปิดไปแล้วชัวร์ นี่ อยู่ข้างในครับ มารอออกมา เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย และผมโดดไม่ขึ้นน่ะ กดไปไม่โดน แล้วร่วงไป เก็บมาครับ และได้ปืนยูซี่มากับของ สวย และได้การ์ดม่วงมาครับ และเป็นรองเท้าเหล็กกับกางเกงเหล็กนะ เอามาใส่เลย เรายังไม่มีชุดเกราะเลยเนี่ย มา และนี่ก็คือใกล้บ้านเรานะ อยู่ใกล้ถ้ำเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บของกัน แล้วไปฟาร์มต่อ ไปเก็บของแป๊บ ตอนนี้ก็มีแค่กล่องไม้ แล้วก็มีแค่นี้เนี่ย นี่ ตอนนี้ของเริ่มมานะ จากที่เรามีแค่กลเบากับไอ้ปืนลูกซองเนี่ย ตอนนี้เริ่มได้ยูซี่มาแล้ว เมื่อกี้มีเสียงปืนครับอยู่ในเมือง เฮ้ยเจอแล้วข้างหน้าเราปั่นจักรยานอยู่นะ เจอคนฟาร์มครับ และเรียบร้อยร่วงไปเฮ้ย และชุบมาด้วยแต่ก็ร่วง มาดูของนะ นี่ไงโอ้ย เก็บมาครับ และได้การ์ดฟ้ามา แล้วเสื้อเหล็กนะนี่ไง ของดีครับแต่ที่ผมมีรองเท้ากับกางเกง แล้วได้เสื้อเหล็กมา ตอนนี้ขาดแค่หัวนะเราก็จะได้เต็มยศละเสื้อเหล็กเนี่ย ไปเดี๋ยวมากลับบ้านก่อนแล้วกันไปเก็บของ นี่มาถึงบ้านเราละ ตอนนี้ของเริ่มมาครับของเริ่มเยอะ เราก็ต้องมาทำกล่องเพิ่มเนี่ยแต่ว่า ยังมีแค่กล่องไม้นะเราก็เก็บแค่นี้ก่อน ดูดิ แต่รอบนี้ก็เต็มตัว เก็บไป มาดูของกันครับ แล้วก็ปั้งนี่ไงได้ C4 กับไดนาไมต์แล้วก็เป็นลูกบ้องว่ะและปืนฟาร์มาร์กับปืนยูซี่ ถือว่าพอใช้ได้ นี่อันนี้คือได้มาครบเลยนะของ raid เนี่ย เราได้ C4 ได้ไดนาไมต์ แล้วก็มีลูกบ้องด้วยเนี่ยเก็บไป และก็ร่วงป้ายมาดูของสักหน่อย นี่อันนี้เป็นคนไทยครับ เมื่อกี้ยังทักผมมาอยู่เลยนะ แล้วได้ปืนกลเบามา ปะเดี๋ยวค่อยทักให้มาเก็บแล้วกัน เห็นพิมพ์ว่า FC เนี่ย เดี๋ยวมายิงรถถังกันครับอันนี้ก็เป็นคนไทยทีมเมื่อกี้เลยนะเห็นพิมพ์ว่า FC ไง ก็เลยมาชวนให้ยิงรถถังเลยเนี่ย แต่ว่าเอา
Follow me.
M7 มาให้เลย มาเดี๋ยวมายิงกัน นี่ในเซิร์ฟเหมือนกับว่าจะมีแต่คนไทยเลยต่างชาติยังไม่ค่อยเจอเลยเนี่ย แต่ว่าเรามายิงดูครับรถถังเนี่ยเผื่อว่าจะมีคนมา ไปและมีปืน M7 แบบนี้บอกเลยว่ายิงแป๊บเดียว ผมว่าในเซิร์ฟคนอาจจะไม่เยอะอ่ะเพราะว่ารถถังยังไม่มีใครมายิงเลย เอาจริงถ้าเกิดมาถ้าเราลงเซิร์ฟเราก็ต้องมาจัดเลยใช่ปะ แต่นี่คือรถถังวิ่งชิวๆมาเดี๋ยวมาจัดให้เลย บอกเลยว่าแป๊บเดียวครับยิงกับ M7 เนี่ยเดี๋ยวก็พังละ นี่ และเรียบร้อยครับก็พังไปห่ออันนี้ผมยังไม่ได้ขยับไปไหนเลย ยิงอยู่ที่เดียวครับแล้วก็พังเลยเนี่ย พังโคตรไว มา เดี๋ยวมาหาลวดปั่นไฟกัน เฮ้ย และมีรอยเท้ามา มีคนแถวนี้เหรอ เห็นแล้ว นี่ขี่ม้าด้วย เดี๋ยวมายิงกับปืนฟาร์มาสพอครับ เดี๋ยวถ้าใช้ปืน M7 เดี๋ยวจะไม่มีคนมาเล่นนะ นี่ไง อะไรก็ร่วงไป เดี๋ยวมาหาลวดปั่นไฟกันเพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดไอ้ห้องม่วงเนี่ย ที่เรายิงรถถังนะ นี่คนนี้มีไหม แล้ว ไม่มีว่ะปะ เดี๋ยวไปดูในไอ้นี่กันในแก๊สเนี่ย
Follow me.
มาดูของ แล้ว โอ้โห แล้วดูดิ มีเตาไทเทเนียมด้วยครับ ของโคตรดีอ่ะ นี่ เห็นปะมีแต่ของดีๆ แต่ว่าไม่มีคนมายิงกันน่ะ เราต้องมาจัดเองนะ ไป เดี๋ยวไปเปิดห้องต่อ ตอนนี้ห้องเปิดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ของอะไรกัน แล้วในห้องนี้ก็จะมีกล่องดาว2กล่องนะ เราลุ้นของกัน แล้วก็ปั้ง โอ้ย แล้วดูดิ เมื่อกี้คือมีไซโคอ่ะ เอาเรื่องจัด นี่ก็เป็นเซิร์ฟวันที่3ได้ไซโคมาผมว่าของโคตรดีนะ
Follow me.
แล้วนี่อีกครับ ไป ตอนนี้ผมบอกเลยว่าทีมนี้น่าจะอิ่มอ่ะ ผมพายิงรถถังนี่คือได้ทั้งเตาไทเทเนียมแล้วก็ ไซโคนะ บอกเลยว่าของโคตรดี ไปเดี๋ยวไปหายิงต่อครับ โอ้ย และผมโดนเปิดละ นี่ไง แล้วก็ร่วงไป ดูของครับ เมื่อกี้ผมตามเสียงลูกซองมาเนี่ย เพราะว่า อยู่ในป่าไง แล้วใครมายิงอะไรเนี่ย แสดงว่ามีคนฟาร์ม แล้วก็ร่วงไป นี่ได้ฟาร์มมาร์ทแล้วได้ปืนลูกซองมา โอ้โห อันนี้คือเพิ่งเริ่มฟาร์มเลย ของฟาร์มยังไม่ค่อยมี แต่ว่าคนที่ผมรู้ครับว่าบ้านอยู่ไหนเนี่ย เพราะว่า ไอตอนที่ผมไปเอาเรือก็เห็นชื่อนะ เดี๋ยวไปเล่นถึงบ้านกันครับ เผื่อว่าจะได้ของมา และบ้านก็อยู่แถวๆนี้เองเนี่ย ไป นี่ และดูครับ เสียงเท้าในบ้าน เราจะได้อีกเซตหนึ่งแล้ว มารอดักเลย เมื่อกี้ออกไปแล้วใช่ปะเฮ้ย และหันมา และเรียบร้อยครับร่วงไปโอ้โห มา เดี๋ยวมาตั้งพื้นรอเลย เดี๋ยวมาใหม่แน่ครับ ตอนนี้ผมได้ปืนมาแล้วฟับนี่ไง AK แล้วมีการ์ดฟ้าด้วยโอ้โห แสดงว่าไม่ใช่จะไปล่าเรานะแบบนี้น่าจะไปฟาร์มเนี่ย ไปครับกลับบ้านเรากันตอนนี้ได้ของมาโคตรเยอะ แล้วก็ไปเก็บแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ผมคงไม่ได้ใช้ของครับเพราะว่าเรามาฟาร์มแล้วจะไปแจกของนะ ไปหาคนที่แบบเล่นคนเดียวไม่ก็เล่นไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวมาแจกบ้านกัน วะ และก็มาถึงบ้านเราครับเดี๋ยวไปเก็บของกัน มาดูของในบ้านนะบอกเลยว่าโคตรเยอะ นี่ตอนนี้กล่องแบบยังไม่พอแค่นี้เนี่ยเราต้องมาทำเพิ่ม บอกเลยว่าเดี๋ยวต้องย้ายของเนี่ย และก็ร่วงป้าย เจอกลเบาครับ นี่ไง นี่ฟาร์มาร์ท เก็บมา เฮ้ยและมีรถมายิงเรียกเลยอย่างนี้ มาไหม อันนี้ผมก็ใช้ปืน M7 ครับเราพร้อมบวกเลยนะ รอให้มันมา นี่ถ้าไม่มานี่คือเราก็ไปหาเลย จะปล่อยให้หลุดมือไม่ได้ นี่ยังอยู่ครับ อย่างนี้บอกเลยว่า ยิงรถเลย นี่ไงแล้วรถมาติดอย่างเงี้ยสวย บอกเลยว่า1แม็กเต็มๆอ่ะควันดำขึ้นเลย อย่างก็ตามครับ ยิงอีกนิดเดียวก็พังละ เฮ้ย จะติดวะน่ะ ถ้าติดนี่สวยนะเฮ้ยนี่ไง และเรียบร้อยครับเป็นไงนี่ไง วันนี้รถพังเลยนะจะหนีเรา มาดูของสักหน่อย นี่ร่วงแล้ว ฟับมาดูของกันโอ้โหคนเบา แล้วก็มีการฟ้า ถึงว่ามันหนีนะมีแค่คนเบาเองเนี่ย แต่ก็พอได้ของมา ไป เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะตอนนี้ของเริ่มเยอะแล้ว และก็ร่วงป้าย ระหว่างทางกลับบ้านครับมาเจอคนเนี่ย มาดูของสักหน่อย มีของไหม นี่ไงโอ้โห คนเพิ่งฟาร์มเลย นี่ แล้วได้กล่องใหญ่ด้วยครับแล้วก็มีไดนาไมต์นะ บอกเลยว่าของต้องการเลยกล่องใหญ่เนี่ย เพราะว่า ของยังเก็บในกล่องไม้อยู่เลย มาแล้วมีของเหลืออีกครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ เดี๋ยวไปเก็บของแป๊บหนึ่งอันนี้ของเต็มตัว และบ้านเราก็จะได้มีกล่องใหญ่ละ จากที่เก็บแค่ในกล่องไม้เนี่ย มาดูกล่องไม้ในบ้านผมนะ ตอนนี้คือเต็มห้องเลย ดูดิ ไม่มีที่ว่างเลยอะ นี่ แล้วเราก็วางไปเลยครับฟับนี่ไง เฮ้ย และเสียงเท้าครับ นี่ อยู่ตรงนี้นะเห็นแล้ว ผมใช้ปืนยูซี่ยิงพอ และนี่ไงโอ้โหเข้าหัวพอดีร่วงเลย โอ้โหและดูของครับตอนนี้ผมได้ปืน M4 มา นี่โอ้โห และผมได้รองเท้าเหล็กไฮกับกางเกงนะ และมีเสื้อเหล็กด้วยเนี่ย เอามาใส่เลยครับ ไป เดี๋ยวไปยิงต่อนะไม่รู้ว่าจะออกมาอีกหรือเปล่า เฮ้ยดูดิ จริงผมมาแล้วแต่ว่า อยู่บนบ้านนะแล้วก็ไปดีกว่าครับ และใครมายิงอะไรเนี่ย ได้ยินมาสักพักแล้ว แล้วเป็นเสียงปืน AK ด้วยนะ มาอยู่ใกล้บ้านเราเลย นี่ เห็นแล้ว และเรียบร้อยครับร่วงไป กำลังยิงอยู่เลย แล้วดีครับที่เรามาทันเนี่ย แล้วน่าจะได้ปืน AK มา เก็บมาครับ ได้ของมา ตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้ว ดูดิ ผมต้องเอาเตียงแล้วมาวางข้างนอกครับเพราะว่า ของมันเยอะเกินไปอันนี้ผมว่าสามารถที่จะไปแจกได้แล้ว แต่ว่า เดี๋ยวไปยิงอีกสักรอบหนึ่งของฟูจริง บอกเลยว่าเต็มทุกกล่องนะตอนนี้ เอาเรื่องจัด จากตอนแรกมีแค่ไอ้นี่ครับมีแค่กลเบาที่เรามาเนี่ยแล้วก็แค่ลูกซองนะ แล้วก็ต่อยอดมาเลย มาเก็บของไปเดี๋ยวไปยิงอีกสักรอบหนึ่ง และก็ร่วงป้าย ดูของ นี่ไงโอ้โหและได้ปืน M7 มา ของจริงอันนี้ผมว่าน่าจะได้มา2กระบอกละ มีรอบหนึ่งเห็นคนนี้ยิงเนี่ย มาเดี๋ยวไปเก็บของครับ เดี๋ยวมาหาแล้วกันว่าในเซิร์ฟจะมีคนที่แบบว่า เล่นคนเดียวหรือเปล่า ว่า เมื่อกี้ผมเห็นมีคนพิมพ์ว่าอย่ายิงผมผมเล่นคนเดียวเนี่ยและเป็นคนไทยด้วยครับ อย่างนี้ผมว่าเราน่าจะแจกได้แล้ว ถ้าพิมพ์อย่างนี้ก็ผู้เล่นใหม่ชัวร์ นี่แล้วมาดูของนะของเยอะจริงอ่ะ ดูดิ ของเยอะจัด แต่ละกล่องนี่คือเต็มกล่องอ่ะ นี่ ดูดิ C4 ไดนาไมต์มีครบครับลูกบ้องก็มี มา เดี๋ยวมาเชิญคนนั้นเข้าตี้กันคนที่เราจะแจกบ้านเนี่ย ตอนนี้ปืนหนักในบ้านผมก็หลายกระบอกอยู่นะ นี่ เก็บของไป มาละคนที่ผมจะให้บ้านเนี่ยแล้วน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ เห็นบอกว่าเล่นคนเดียวแต่เราก็แจกไป แต่ว่าที่ผมจะเอาของเผื่อไว้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้คนเมื่อกี้คนที่ผมไปยิงแล้วได้ปืน M7 มาเพราะว่า เห็นวิ่งคนเดียวนะผมยิงไปก็สงสารเลยเนี่ยได้ปืนมา เดี๋ยวเอาของไปฝากให้หน่อยแล้วกันในพวก C4 ไดนาไมต์อะไรงี้ เพราะว่าในบ้านก็มีหลายลูกอยู่นะ เดี๋ยวเอาให้ไปเรียนครับจะได้มีของเล่นเนี่ย ไปมารีวิวเลยตอนนี้ก็มีคนอยู่นอกบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าใคร แต่ดูดิ ไปและบ้านเราก็แจกไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาของแล้วไปให้อีกคนนึง นี่ดูดิ มี C4 มีไดนาไมต์แล้วก็มาแบ่งอย่างละลูกเลย เดี๋ยวเอาไว้ให้เขาเรียนครับ เห็นแบบเล่นคนเดียวด้วยเนี่ย แล้วผมไปยิงแล้วได้ปืนมา บอกเลยว่าของโคตรเยอะแล้วผมมาเล่นแค่แป๊บเดียวนะเล่นแค่เมื่อกี้เองเนี่ย มาแล้วอีกคนหนึ่งนี่คือขอตีมาแล้ว และเป็นคนไทยด้วยครับคนที่ผมยิงเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปเอาของให้กัน ในตัวก็มีปืน M7 ปืนของทั่วไปอะไรงี้ มี C4 มีไดนาไมต์ นี่มาดูของนะ และนี่เลยของว่าประมาณนี้ครับผมว่าน่าจะพอเล่นได้แล้ว และดูบ้านดิบ้านคนที่ใช้ปืน M7 เมื่อกี้เนี่ยที่ผมยิงได้มา บ้านอย่างเล็กเลยแต่ก็ดีเลยครับที่ผมเอาของมาให้เนี่ย
Follow me.
มี C4 มีไดนาไมต์ มีชุดเหล็กแล้วก็ของทั่วไป ตอนนี้ผมกลายเป็นคนไร้บ้านเลยเพราะว่าไปแจกบ้านเลยเนี่ยแต่ว่าวันนี้ก็มาแค่นี้ครับเวลาก็ค่อยเจอกันใหม่นะวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับไปละ